สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อม power รถยนต์ มาดูวิธีการ test ขั้วแรกเป็นลบเป็นกาวขั้วที่ 2 เป็นรีโมทขั้วที่ 3 เป็นแบตเตอรี่ เราก็จำขั้วที่ 3 เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์เข้ากับ ขา 2 รีโมทได้เลย เดี๋ยวเรามา test เครื่อง เราใช้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ ก็คีบเลย คีบแล้วปรากฏว่าหลอดโหลดต่อผ่านหลอดโหลด หลอดสว่างมาก แสดงว่ามีอุปกรณ์ช็อตในเครื่อง เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกัน เพราะว่ารุ่นนี้เป็น 4 channel 4 channel ก็จะมีทรานซิสเตอร์ output 8 ตัว อาการนี้น่าจะเป็น output ช็อตภาคขยาย output ช็อตอาจจะเกิดจากการต่อสายลำโพงผิด ต่อสายลำโพงช็อตทำให้ output ช็อตเราก็ power ตัวนี้จะมี output ทรานซิสเตอร์ output อยู่ 8 คู่ 8 คู่ 4 channel ก็เท่ากับว่า 1 channel ก็ใช้ output ขับ 2 คู่ เราก็มาวัด ตั้งค่าโอห์ม วัดทรานซิสเตอร์ output ตั้งค่าโอห์มวัดเลยครับ ว่าตัวไหนช็อตวัดขา 2 กับขา 3 2 3 เป็น CE ครับทรานซิสเตอร์ขา 1 จะเป็น base ขา 2 จะเป็น CE ขา 2 ขา 3 จะเป็น CE ตั้งโอห์มวัดขา 2 ขา 3 ขา C ขา E ดูว่าตัวไหนช็อต เป็นตัวนี้เลยครับ เป็นคู่นี้ช็อตครับ เป็น channel นี้เสียครับ สองคู่นี้ช็อตอยู่ เดี๋ยวเรามาปลด channel นี้สี่ตัวนี้ปลดออกเลย ดูว่า เครื่องทำงานปกติไหม เดี๋ยววัดโอห์มให้ดู พร้อมเลยครับ ปลดแล้วก็ใช้หัวแรงเชื่อมลงไปแล้วดึงออกเลยครับ ใช้ปากคีบดึง ดึงลงครับ มาวัดตัวไหนช็อตมาวัดดู ขาหนึ่งเป็น base ขาสองเป็น C ขาสามเป็น E ก็วัด C อันนี้ช็อตเลยครับ ตัวที่สาม CE ช็อต คือตัวที่สี่ วัดตัวเดียว เดี๋ยว ให้แน่ใจ เราใช้มิเตอร์อีกตัว ตัวนี้จะวัดแม่นกว่า ใช้มิเตอร์ตัวนี้วัด ตั้งค่าเป็นไดโอด รูปนี้ครับ ไดโอดเป็นรูปลูกศร จะวัด พวกวัด bias วัด ทรานซิสเตอร์ได้แม่นยำ ครับขา B ขาหนึ่ง วัด CE ด้วย 0.1 2 ไม่ได้เสียครับ ขึ้นหมดเลย สับขา ตัวนี้พอใช้ได้ ขา B ขา C ขา E กับขาขึ้นเลยครับช็อตเลย ก็ สรุปต้องเปลี่ยนทั้ง 4 ตัว 4 ตัวเสีย C C4468 คู่กับ A1695 กับ C4468 C4468 คู่แมทเขาคือ A1695 เราใช้เบอร์แทนได้ครับ เดี๋ยวเรามา วัดไฟไบอัสดูก่อน ว่า เครื่องปกติไหม มาวัด ทรานซิสเตอร์ output ภาคขยาย คู่ match ตัวนี้เป็น PNP ตัวนี้เป็น NPN วิธีการวัด ก็คือ วัดเหมือนไดโอด เอามิเตอร์ตัวนี้ตั้งค่า เป็นไดโอด ก็ ขาหลัก ถ้าเป็น PNP ก็จะเป็น VCE 1 2 3 เป็น VCE ขั้วลบ สีดำ กับขาเบส แล้วก็จิ้ม ขา C ขา E ก็จะขึ้น 541 อย่างนี้ ตัวนี้เป็น NPN ก็เหมือนกันเอาสีดำจิ้ม ขาหนึ่งเบส สีแดงจิ้มขา C ขา E จะไม่ขึ้น นี้เรากลับขั้ว เอาสีแดงจิ้มขาเบส แล้วก็วัดขา C ขา E จะไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็น NPN NPN เอาสีแดงจิ้มขาเบส สีดำจิ้มขา C ก็จะขึ้น 540 คือถ้ากลับข้างแล้วจะขึ้น สำหรับ NPN แล้วก็มาวัดขา 2 ขา 3 ขา C ขา E จะต้องไม่ขึ้น เหมือนกัน ไม่ขึ้นเหมือนกัน เอาวัด PNP เอาสีดำจิ้มขาเบส วัดขา C ขา E เข็มไม่ขึ้น ตัวนี้เป็น PNP ตัวนี้เข็มจะขึ้น ตัวนี้เรากลับสายมิเตอร์ เอาสีแดงมาจิ้มขาเบส เข็มจะขึ้น วัดขา C ขา E เข็มจะขึ้น วัดของ NPN สีแดงจิ้มขาเบส เข็มจะไม่ขึ้น จะวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง วัดขา C ขา E เข็มต้องไม่ขึ้น ถ้าขึ้นคือช็อต นี่คือตัวดี เป็นวิธีการวัด ทรานซิสเตอร์ ตัวที่ดี วัดไฟ bias เราก็ยังต่อ โหลดหลอดไฟอยู่เหมือนเดิม เพื่อดูว่า ภาค Switching Power Supply Switching Supply ของเขา ชุดเนี้ยทำงานปกติไหม ก็เดี๋ยวมาดูก่อน หม้อแปลง2ลูกนี้ จะเป็น switching แปลงไฟจาก 12 โวลต์ เพื่อมาเลี้ยงภาคขยาย ภาคขยายนี้ คร่าวๆน่าจะประมาณ 60 โวลต์ คือเขาจะแปลง 12 โวลต์ให้เป็น 60 โวลต์ ชุดนี้จะเป็น switching หม้อแปลง2ลูก ก็จะมี MOSFET 1 2 3 4 5 6 7 8 ฝั่งนี้ 8 ตัว ฝั่งนี้ 8 ตัว เพื่อขับ ป้อนไฟให้กับ ภาคขยาย อยู่คนละฝั่ง ตอนนี้เราก็จะมาเช็คว่า switching ทำงานปกติไหม เราก็ป้อนไฟเลย ก็เปิด สังเกตดูครับ หลอดไฟติดลี หลอดไฟหลอดนี้เป็นหลอดไฟ 60 โวลต์ 60 วัตต์ครับ จะติดลีแสดงว่าตอนนี้ switching ทำงานปกติแล้ว เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูว่าเขาป้อนไฟออกมาเท่าไหร่ มาวัดไฟ ภาค switching ป้อนให้กับภาคขยาย วัดที่ sink เลยครับ ไปลบได้ 44.7 วัดที่ sink มันจะเป็นขากลาง 44.7 ลบ 44.7 บวก 44.6 ไปได้ครับ ไฟออกแล้ว หลอด standby หลอด power ก็ติด หลอดสีเขียว เดี๋ยวเรามาวัด bias วัดขา base กับขา E ได้ 297 มิลลิโวลต์ทุกตัวเลยครับ ขาหนึ่งกับขาสาม 300 มิลลิโวลต์ 300 มิลลิโวลต์ 300 มิลลิโวลต์ 300 284ก็ได้ครับ ประมาณ 280 ถึง 300 โวลต์ อันนี้ 259 ได้ครับ ไม่มีปัญหา 259 ก็ได้ ฝั่งนี้ นี่สูงหน่อยครับ 385 เราต้องดูคู่เขา 385 390 ได้ครับ 390 bias ต้องไม่เกิน 600 มิลลิโวลต์ การที่ bias ไม่เท่ากันเป็นเพราะว่าเขาปรับสวิตช์เป็นสวิตช์เบสกับสวิตช์เสียงกลาง เสียงแหลม เป็นสวิตช์ปรับค่าความถี่ให้กับ output มาวัดทุกจุดที่เสียถือว่าปกตินะ ตรงนี้ผิดปกติครับ ไฟสวิง อันนี้ก็ผิดปกติ ไฟสวิง channel ที่ช็อตไฟ bias ผิดปกติ ทรานซิสเตอร์ชุดนี้ครับ ชุดที่ช็อตจะเป็นชุดนี้สำหรับขับ channel นี้ ต้องถอดออกมาวัดให้หมด เดี๋ยววัดในปริ้นดูก่อนก็ได้ ชุดนี้ เรา ปลด bias เราปลดทรานซิสเตอร์แล้ววัด bias ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าวงจร ที่เขาจัด bias มา เขาจัดวงจรมา ปลดทรานซิสเตอร์ output แล้วจะวัด bias ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราลองใส่ ดูว่าใส่แล้วจะ วัด bias ได้ไหม ทีนี้พอ เราใส่ output ไปใส่คู่เดียวก่อน ดูว่า ลอง test ดูว่า เครื่องใช้ได้ปกติไหม โดยการสังเกตหลอด โหลด การ test ด้วยหลอดโหลด วงจรจะไม่เสียหายครับเพราะว่าหลอดโหลด จะช่วยป้องกัน เราสามารถ test ใส่ได้เลยเดี๋ยวมาลองกันแล้วดูความสว่างของหลอดโหลด สังเกตดูหลอดจะสว่างลีๆตอนนี้หลอด standby สีเขียวหลอด power ติดปกติ แสดงว่าวงจรทำงานครับ เดี๋ยวเรามาวัด bias วัดได้ครับ345มิลลิโวลต์ ก็จิ้มยากหน่อย348มิลลิโวลต์350มิลลิโวลต์ถือว่าใช้ได้336มิลลิโวลต์339มิลลิโวลต์ก็ใช้ได้ครับ อยู่ประมาณเนี้ย ทรานซิสเตอร์ต้องการ bias ตั้งแต่ 200 ถึง 600 มิลลิโวลต์ แล้วแต่ระดับความดัง แล้วแต่การปรับ bias ก็วงจรได้ไม่เสีย ใส่เข้าไปได้เลย เรามา test ใหม่ test หลอดไฟ หลอดสว่างหรี่ๆ มาลองวัดกระแสด้วยกิฟต์แอมป์ ก็ เครื่องกินกระแสที่ 100 มิลลิแอมป์ ถือว่าปกติ 100 มิลลิแอมป์ มาดูเครื่องมือ ที่ผมใช้ซ่อม power รถยนต์ ก็จะมี หลอดโหลดตัวนี้ จะเสียบ มาจากปลั๊กไฟบ้าน เข้าหลอดโหลด ตัวนี้ก็ไปเข้า กล่อง power supply สำหรับรถยนต์ 12 โวลต์ power supply ก็จะเป็น 12 โวลต์ ก็จะต่อเข้า power ใช้ในการซ่อมเครื่อง พอเทสแล้วหลอดสว่างหรี่ๆก็แสดงว่าเครื่องใช้ได้ปกติ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ